สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะ คิวนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีเมษ ดวงชะตาของท่านในช่วงรอบเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เป็นเดือนที่สำคัญเดือนหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่าจะมีการย้ายของดาวใหญ่ทั้งสามดวง ซึ่งเรียกว่าดาวตรีเทพ พระฤหัส พระเสาร์ และพระราหูทำการยกย้ายในเวลาไล่เลี่ยกัน เพราะฉะนั้นส่งผลโดยตรงแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษหรือทุกๆลัคนาราศีค่ะ ท่านใดผูกลัคนาแล้วเป็นชาวลัคนาเมษรับฟังคลิปนี้ได้ ท่านใดที่ยังไม่เคยผูกลัคนาหรือไม่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจนสามารถดูตามราศีได้ การพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น หากมีสิ่งใดตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้างก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะชาวลัคนาราศีเมษดาวประจำตัวตน ดาวตนุลักษ์ของท่านก็คือตำแหน่งดาวพระอังคารนะคะ ดาวอังคารในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนค่ะ ยังคงมาได้ตำแหน่งนิจอยู่ในภพเรือนพันธุ อยู่ในบ้านของดาวพระจันทร์ จุดนี้ดาวประจำตัวตนค่อนข้างอ่อนกำลัง เพราะฉะนั้นอาจจะบ่งบอกว่าในช่วงรอบระยะเดือนนี้ เดือนของการเปลี่ยนถ่ายราศี จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ตัวท่านเกิดในเรื่องของความทดท้อใจเกิดในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะรู้สึกกังวลเหนื่อยล้า หรือบางคนจากผลของดาวอังคารนะคะ ซึ่งมาได้ตำแหน่งนิจในภพนี้ อาจจะส่งผลให้ความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ หรืออาจจะส่งผลให้ภาวะอารมณ์ความขยันของท่านเกิดขึ้นได้น้อยนะคะ เพราะนั้นวิธีแก้เคล็ดก็เพียงแค่ว่าให้ท่านรู้ว่ากำลังของดาวอังคารกำลังด้านดีนะคะ ก็คือการใช้เรื่องของสติปัญญาภาวะอารมณ์ควบคุมให้ดีนะคะ แล้วก็เรื่องของความขยันใส่เพิ่มเข้าไป เพียงเท่านี้จะเป็นการที่จะเพิ่มพลังตัวตนของท่านให้เกิดขึ้น แล้วในช่วงรอบระยะตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ดาวพระเกตุจะยกมาทับลัคนาของท่านด้วยนะคะ ช่วงรอบระยะเวลานี้กระตุ้นในเรื่องของภาวะอารมณ์ความเครียดต่างๆ จึงมักจะเกิดขึ้น บางคนอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายในบ้านนะคะ บางคนอาจจะมีภาระที่ต้องรับผิดชอบคุณพ่อคุณแม่ อาจจะต้องทำเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายค่าใช้จ่ายจำเป็นในบ้านเกิดขึ้นได้ และดาวอังคารก็เป็นดาวมรณะด้วย เพราะฉะนั้นมรณะพันธุจุดนี้อาจมีภาวะอารมณ์ที่ตึงเครียดใส่กันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน แต่ถ้าหากว่ามีการเปลี่ยนแปลงที่นอน มีการโยกย้ายที่นอน มีการย้ายถิ่นฐานชั่วคราว หรือมีการเดินทางก็ถือเป็นการแก้เคล็ดได้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ และในภพตนุของท่านนะคะ มีดาวพระพุธกุมอยู่ค่ะ ดาวพระพุธจุดนี้ค่ะ ก็เรียกว่ามาอยู่ในราศีเมษตั้งแต่ช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคม เพราะฉะนั้นทับลัคนาของท่านมีการโคจรเสริฐด้วย ดาวพุธเป็นดาวสหัชชะ เพราะฉะนั้นบางคนจะมีการเดินทางระยะใกล้เกิดขึ้น มีเพื่อนเดินทางมาหาค่ะ หรือบางคนอาจมีปัญหาบางอย่างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องสุขภาพก็ได้ เรื่องของความคิดมากต่างๆ หรืออาการปวดหัวอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาด้วยเช่นกันค่ะ และอาทิตย์ก็กุมร่วมไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะ เพราะนั้นจุดนี้เรียกว่าเป็นดาวคู่วางแผนคู่สติปัญญา อาทิตย์แข็งแรง เป็นดาวธาตุไฟ สถิตในราศีแม่ธาตุไฟ เพราะฉะนั้นจุดนี้ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาอุด ส่งเสริมให้เกิดความใจร้อนเกิดขึ้นแน่นอน แต่เมื่อเป็นดาวที่อยู่ถูกธาตุถูกที่มาทับตัวตนของท่าน จะมีอำนาจในเรื่องของการตัดสินใจ การเริ่มต้นใหม่ การทำสิ่งใหม่ ดวงดาวค่อนข้างมีความย้อนแย้งกับดาวประจำตัวตนท่าน เพราะนั้นสิ่งนี้ดาวดวงใดให้กำลังดีก็ขอให้ท่านส่งเสริมไปในทิศทางด้านดี และอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะ ปุตตะคือสิ่งใหม่ การเริ่มต้นใหม่ การเรียนรู้ บริวารลูกน้อง หรือว่าคนที่อายุน้อยกว่า คนที่แวดล้อมตัวท่านมักเข้ามาหา ท่านอาจจะต้องใส่ใจดูแลนะคะ บางคนจะมีกลุ่มคนอายุน้อยกว่านะคะ ที่คอยสนับสนุน support หรือบางครั้งอาจมีเพื่อนเป็นเด็กก็ได้ที่คอยปรึกษาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ลักษณะแบบนี้ค่ะ พอวันที่ สิบห้า พระอาทิตย์ยกออกไปสู่ภพเรือนการเงินนะคะ และพระพุธก็ยกในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม มีการโคจรเสริฐเข้าราศีพฤษภในเรือนการเงินของท่าน และจุดนี้ต้องบอกว่าในเรื่องของการเงินตั้งแต่ต้นเดือนจนถึง สิบสาม พฤษภาคม เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะมาอยู่ในภพการเงินของท่านเป็นจุลจักรมาตั้งแต่รอบเกือบหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ พอวันที่ สิบสาม พฤษภาคมก่อนจะมีการยกย้าย สิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั่นหมายถึงเรื่องของการเงินก้อนใหญ่ที่อาจจะเกิดขึ้น หรือบางคนค่ะมีเกณฑ์ได้การเงินลับๆเกิดขึ้น มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ มีเกณฑ์ได้การเงินสนับสนุนเข้ามา แล้วจากผลของดาวอาทิตย์ซึ่งได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข ดาวพระพุธเสริฐเข้ามาในภพเรือนนี้ เพราะนั้นท่านอาจมีเกณฑ์การเดินทางเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำรายได้ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ ท่านอาจจะมีสิ่งต่างๆที่เกี่ยวข้องกับความปุบปับเกิดขึ้นได้เสมอ เพราะดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินก็มาอยู่ในภพวินาศเป็นมหาอุด เพราะฉะนั้นบางอย่างจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย เพราะดวงดาวในดีมีเสียในเสียมีดี เพราะฉะนั้นเมื่อดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดในภพวินาศ การเงินจึงอาจเกิดขึ้น และช่วงรอบระยะเวลานี้นะคะ พยายามอย่าให้ใครหยิบยืมการเงินนะคะ พยายามอย่าไปหลงกลโกงของใคร หลงกลกับคำพูดโป้ปดของใครนะคะ ดาวศุกร์ยังคงมีการมนไปจนถึง สิบสี่ พฤษภาคม เพราะนั้นจุดนี้บ่งบอกว่าก็อาจจะมีเรื่องเก่าๆที่ต้องเคลียร์สะสาง นำเงินไปเคลียร์ปัญหาต่างๆ บางคนมีคดีความก็อาจจะได้เคลียร์ อาจจะได้ทำให้จบไปในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และในภพการเงินของท่านนะคะ เนื่องจากเมื่อดาวอาทิตย์มาสถิตอยู่มีเกณฑ์ได้การเงินที่เกิดการสนับสนุน มีเกณฑ์ได้การเงินที่เกิดจากคนอายุน้อยกว่าทำให้ หรือใครที่ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวข้องกับเด็ก มีเกณฑ์ที่จะได้การเงินลับๆเข้ามา มีเกณฑ์ที่จะได้การเงินก้อนใหญ่เข้ามาในช่วงรอบระยะเวลานี้ แต่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางการสื่อสาร เพราะนั้นการ connection ของท่านต่างๆ ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะ ดาวศุกร์เมื่อได้ตำแหน่งมหาอุดในภพวินาศความสัมพันธ์ทิศทางแบบนี้ ท่านอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนระบบการงานวิถีชีวิตบางคนเข้าไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเทคโนโลยีนวัตกรรมต่างๆ เห็นช่องทางการเงินเพิ่ม หรือใครที่ทำงานนะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการอยู่เบื้องหลัง หรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศช่วงรอบระยะเวลานี้การเงินจะเข้ามาสู่ตัวท่านก้อนใหญ่เลยล่ะค่ะ ว่าได้อย่างนั้นเลยนะคะ และพอวันที่ สิบสาม พฤษภาคม พฤหัสเสริฐนะคะเข้ามาสู่ภพที่สาม ภพสหัชชะของท่าน ตัวแปรสำคัญค่ะ พฤหัสจะสถิตในราศีมิถุนไปประมาณ หนึ่ง ปี แต่ว่ารอบระยะเวลานี้มีการโคจรเร็วค่ะ ในช่วงรอบปีนี้เปลี่ยนถ่ายไปถึง สาม ราศีนะคะ เพราะช่วงตุลาคมจะมีการย้ายมาสู่ภพพันธุของท่านด้วย เพราะนั้นบ่งบอกว่าในเรื่องการ connection การสื่อสารของท่านจะเกิดขึ้นได้ดีนะคะ เพราะดาวพฤหัสได้ตำแหน่งประตำแหน่งอุจจาวิราช ประเกษตรอาจหมายถึงไม่สม่ำเสมอได้บ้าง อาจจะไม่คงที่ แต่เมื่อได้กำลังที่เป็นอุจจาวิราช สิ่งต่างๆเหล่านี้มักจะเกิดขึ้นได้ดี เพราะพฤหัสเป็นเจ้าเรือนสุภะ สุภะหมายถึงคนช่วยเหลือ ผู้ใหญ่สนับสนุน คุณพ่อสนับสนุน เจ้านายผู้บัญชาการ ผู้บังคับบัญชาสนับสนุน หรือตัวท่านโฟกัสความสำเร็จ เรียกได้ว่ารอบระยะเวลานี้ค่ะ เจอเป้าหมายพุ่งชนได้เลยนะคะ แต่อาจจะต้องมีการปรับเนื้อปรับตัว รู้จักโอนอ่อนผ่อนตาม รู้จักที่จะยืดหยุ่นตามสถานการณ์นะคะ จากดวงดาวที่มาอยู่ในภพสหัชชะและท่านใดผูกลัคนาแล้วมีดาวตั้งรับดวงใด อย่าลืมตามไปฟังกันใน playlist นะคะ กับดาวย้ายแล้วกระทบกับดาวในลัคนาในของท่าน สำหรับชาวราศีเมษท่านจะได้ทราบว่า หนึ่ง ปีหลังจากนี้ท่านจะบริหารจัดการชีวิตตัวเองอย่างไร ในขณะที่ดาวพฤหัสมาได้ตำแหน่งประอุจจาวิราชในภพสหัชชะของท่านนั่นเองค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทิศทางต่างๆบ่งบอกในรอบระยะเวลานี้ทั้งเดือนพฤษภาคมนะคะ บ่งบอกว่าตัวท่านมีความสัมพันธ์ทิศทางในเรื่องของการทำรายได้ได้ดี การทำเงินได้ดี สิ่งต่างๆจะเกิดการปรับตัวได้ดี เพียงแต่กระทบกับภาวะอารมณ์ของท่าน ซึ่งช่วงรอบระยะเวลานี้ บางครั้งมีความละล้าละลัง บางครั้งมีความขี้เกียจ บางครั้งมีความไม่เชื่อมั่นในตัวเองเกิดขึ้นมีบุคลิกประมาณว่าสองขั้วค่ะ บางครั้งก็จะมีสิ่งต่างๆมากระตุ้นให้อยากทำอะไรที่เป็นตัวเอง ให้อยากเริ่มต้น ให้อยากผลิตผลงานชิ้นใหม่ออกมา ลักษณะแบบนี้ค่ะ ทีนี้มาดูดาวตรีเทพอีกสองดวงนะคะ ดาวพระราหูค่ะ หนึ่งถึงห้า ยังคงอยู่ในภพวินาศ เพราะฉะนั้นตลอดที่ดาวราหูอยู่ในภพนี้ประมาณ หนึ่ง ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ ท่านอาจจะต้องพบเจอกับเรื่องของความเสียรู้ การเสียเหลี่ยม การเสียผลประโยชน์ การเสื่อมเสียในเรื่องของลาภยศ หรือว่าคนที่มาติฉินนินทา คนที่ไม่ซื่อสัตย์ การถูกหลอกในโซเชียลกลโกงออนไลน์ต่างๆ อาจจะเกิดขึ้นได้ค่ะแต่ตั้งแต่หลังวันที่ ห้า พฤษภาคม ดาวพระราหูจะยกมาสู่ภพลาภะ ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดี ราหูอยู่ในบ้านตนนะคะ เรียกว่าสามารถทำอะไรได้แบบสบายใจ ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านใดผูกลัคนาแล้วนะคะ ในตำแหน่งทักษาไปดูว่าทักษาจรในรอบเกิดปีนี้ค่ะ หนึ่งปีทักษาจะเปลี่ยนหนึ่งครั้ง ไปดูว่าดาวพระราหูได้ตำแหน่งใด หากได้ตำแหน่งที่เด่นนะคะ เช่นสีเดชมนตรี ท่านจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการมีมิตรสหายมาก การเปลี่ยนกลุ่มสังคมไปอยู่ในสังคมชั้นสูง ไปอยู่ในกลุ่มคนที่มีอิทธิพล และไปอยู่ในกลุ่มพ่อค้า ไปอยู่ในกลุ่มที่สามารถทำให้ท่านสร้างลาภผลผลประโยชน์ต่างๆ หรืออาจมียศศักดิ์ชื่อเสียงเกิดขึ้นสำหรับตัวท่าน บางคนมีเกณฑ์จับงานชิ้นใหญ่ได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงเวลาที่ดาวพระราหูมาอยู่ในภพลาภะของท่านค่ะ สิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ท้าทายจึงมักจะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และในช่วงวันที่ ห้า พฤษภาคมหลังจากที่ดาวพระราหูยกมา เจอกับดาวพระเสาร์นะคะ ดาวพระเสาร์อยู่ไปจนถึงวันที่ สิบเก้า เพราะฉะนั้น ห้าถึงสิบเก้า นะคะ พระเสาร์ยังคงมีการเดินมน แต่จุดนี้ทั้งเสาร์และราหูได้ตำแหน่งเกษตร อยู่ในบ้านของตัวเองเกิดเป็นคู่มิตรใหญ่มาเจอกันสองดวง สิ่งนี้เรียกว่าจะทำให้เจ้าชะตาได้พบกับมิตรสหายคู่มิตรหมายถึงคนที่เจอแล้วเป็นคู่หูกันก็ได้ เจอกันแบบบังเอิญก็ได้ เป็นคนมียศศักดิ์มีชื่อเสียง มักจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าท่าน หรือมีบุคลิกเป็นผู้ใหญ่ มีวุฒิภาวะ มีอำนาจ มีบารมี เป็นลักษณะคนที่อาจจะชอบทำอะไรบุ่มบาม ตัดสินใจอะไรแบบใจร้อน ลักษณะแบบนี้ หรืออาจจะเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเฉียบขาด ท่านมักจะได้พบเจอเพื่อนลักษณะนี้ ก็บอกไว้เลยว่าช่วงรอบระยะเวลานี้จะนำพาในเรื่องของลาภยศชื่อเสียงสิ่งใหม่ สิ่งที่เกิดขึ้นใหม่ โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่วันที่ ห้า ถึงวันที่ สิบเก้า นะคะ จะมีดาวพระเกศซึ่งเล็งอยู่อยู่ในภพปุตตะ การเกิดสิ่งใหม่ การเกิดงานใหม่ การเกิดเรื่องของผลประโยชน์ใหม่ๆ มิตรสหายคนใหม่ มักจะเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองค่ะ จุดนี้ต้องบอกว่าหากเจอโอกาสดีๆให้คว้าเอาไว้ เพราะเวลาที่ดวงชะตาของเราดีนะคะ เราต้องหมั่นสะสมบุญบารมี การทำบุญทำทานต่อให้กับเพื่อนร่วมโลก ให้กับสิ่งที่พอจะทำ พอจะให้คนอื่นได้นะคะ หรือรู้จักที่จะรักษาทรัพย์สินของตัวเอง รู้จักจะรักษาโอกาสของตัวเองไว้โดยไม่เอาเปรียบใครนะคะ ต้องบอกจุดนี้เพราะว่าสังคมปัจจุบันบางครั้งก็แยกแยะไม่ได้ระหว่างสิ่งที่อาจจะเกินเส้นของตัวเองออกไป เพราะนั้นจุดนี้บ่งบอกว่า ท่านจะพบเจอกับเรื่องของลาภยศชื่อเสียงการโยกย้ายการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่วิถีชีวิตที่ปรับระดับสูงขึ้นอย่างแน่นอนค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ทีนี้มาดูในภพวินาศอีกครั้งหนึ่งค่ะ พระศุกร์ยังคงสถิตในภพวินาศไปตลอดทั้งเดือน เพราะนั้นดาวศุกร์นะคะ อาจจะหมายถึงเรื่องเงินทองเรื่องความรักก็ได้ เรื่องของการได้รับทรัพย์มาเป็นอีกอย่างหนึ่ง ดวงดาวมีทั้งดีทั้งเสีย เพราะนั้นจุดเสียก่อนเลย ระวังความรักลับๆระวังเรื่องของการเงินที่อาจจะไม่โปร่งใส หรือมีคนมาคาดหวังผลประโยชน์จากท่านนะคะ เพราะวันที่ หนึ่งถึงห้า ยังคงมีราหูอยู่ในภพนี้ อาจมีเกณฑ์เสียรู้เสียเหลี่ยมคน อย่าให้ใครหยิบยืมการเงินในช่วงรอบระยะเวลานี้ค่ะ และในช่วงที่ดาวพระราหูกำลังจะยกย้ายนะคะ ก่อนหน้า สิบ วัน หลังจากนั้น สิบ วัน อย่าขยับขยายอะไรเยอะให้นิ่งไว้ก่อน เพราะอะไรถึงบอกแบบนั้น จากแรงความสั่นสะเทือนนะคะ ดาวพระราหูเปรียบเสมือนนกที่กำลังจะโผล่ขึ้นไปสู่กิ่งไม้ สู่ฐานของความมั่นคงกับตำแหน่งเกษตราธิบดี เวลาที่จะกระพือปีกยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ตามนะคะ จะมีใบไม้จะมีกิ่งไม้ที่หักที่ร่วงหล่นมา เพราะฉะนั้นหมายถึงความเสียหาย ซึ่งดาวราหูมาจากภพวินาศไปสู่ภพลาภะ อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรที่สำคัญมากนะ รอให้ดวงดาวมีความนิ่งก่อนสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนั่นเองค่ะ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนถ่ายราศี ซึ่งจะมีแรงสั่นสะเทือนกระทบทุกๆลัคนาราศีนั่นเองค่ะพอวันที่ห้า ดาวพระราหูยกมาสู่บ้านตนนะคะ วันที่สิบเก้า ดาวพระเสาร์ยกสู่ภพวินาศ ดาวเสาร์จุดนี้อาจจะหมายถึงเรื่องของความอดทนท่านจะลดน้อยลง เรื่องของภาวะอารมณ์ความเก็บกดเกิดขึ้นได้ไหม เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน ถ้าอาจจากลักษณะนิสัยดวงดาวแบบโดดๆ บางคนจุดนี้อาจจะอยากไปบวชไปถือศีลเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเจ้าเรือนวินาศมาอยู่ในภพศาสตร์ชะ เป็นเรื่องของเซนส์สื่อลางสังขรณ์ การอยากปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตไปสู่การใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แต่จุดนี้ดวงดาวบ่งบอกให้ท่านรู้จักในการปรับตัวและช่วงที่ดาวพระเสาร์มาเจอกับดาวพระศุกร์เรียกว่าเป็นคู่เสี้ยนศัตรู เพราะฉะนั้นจุดนี้อาจจะมีความทุกข์ใจ ความอึดอัด ความเครียด ความอึมครึมตั้งแต่วันที่ สิบเก้า พฤษภาคมไป ดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงิน บางครั้งได้เงินเข้ามา โอ้อาฟู่ฟ้ามากไม่ได้ ต้องเก็บเป็นความลับ หากใครที่เปิดเผยตัวเองมากนักจะมีคนที่เข้ามาหยิบยืมมารบกวนการเงิน บางครั้งปฏิเสธไม่ออก สถานการณ์เหตุการณ์แบบนี้ มีคนมาเบียดเบียนทรัพย์ มีคนเข้ามาเบียดเบียนการเงิน หรือมีคนก่อคดีความให้ท่านก็ได้นะคะ มีคนก่อความเดือดร้อนเสียหายให้กับท่านได้ด้วย เช่นกันในช่วงรอบระยะเวลานี้ และเนื่องจากดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวปัตตนิ ซึ่งหมายถึงคู่ค้าคู่สัญญาคู่ธุรกรรมคู่พันธะ อะไรที่ทำแบบมีหุ้นส่วนระมัดระวังความเสียหายในช่วงที่ดาวพระเสาร์และดาวพระศุกร์กุมร่วมกันในภพวินาศแบบนี้อาจเกิดความเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการฟ้องร้อง การผิดใจกันคดีความต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หรือผลประโยชน์ทางด้านการเงินอาจจะเกิดขึ้นได้สำหรับตัวท่านนั่นเองค่ะ และเรามาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักกัน ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของท่านคือดาวพระศุกร์และดาวศุกร์ใช้ทายเรื่องสภาวะหัวใจเงินทองด้วยเช่นกันนะคะ ดาวศุกร์ตลอดทั้งเดือนยังคงมาสถิตในภพวินาศนะคะ แล้วก็มีการมนไปจนถึงช่วงประมาณ สิบสี่ พฤษภาคม เพราะนั้นจุดนี้บ่งบอกว่าคู่ของท่านอาจมีความลับบางอย่าง คู่ครองของท่านมีเรื่องอึดอัดใจบางอย่าง โดยเฉพาะช่วงที่ดาวพระเสาร์ยกมากลุ่มร่วม มีความเครียดเกิดขึ้น ระวังทะเลาะ ระวังการเลิกลา เพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่เกิดทิศทางในเรื่องของความรุนแรงเกิดขึ้นกับดวงชะตาของทุกราศี เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดที่เตือนคอยบอกกันไว้นะคะ ใครที่มีเรื่องระหองระแหงกันมาอย่าเพิ่งเคลียร์ในรอบระยะเวลานี้ รอให้ใจเย็นกว่านั้น แล้วค่อยตั้งสติเคลียร์กันใหม่ บางครั้งจับเรื่องของความลับได้ จับโป๊ะแตกได้ มีความลับต่อกัน สามีจับได้ว่าตัวท่านมีความลับ อาจจะมีหนี้สินมา มีคดีความมา หรือจับติดได้ในเรื่องของกิ๊ก ในเรื่องของคู่ชู้ลักษณะแบบนี้นะคะ ส่งผลให้เกิดเป็นเรื่องของคู่ศัตรูเกิดขึ้น เพราะเรียกว่าเป็นคู่เสี้ยนศัตรูในเรื่องของความรู้สึก ความทุกข์ใจ ความทุกข์ระทม ความบาดหมาง เพราะนั้นหากจะหลีกเลี่ยงจุดนี้ระมัดระวังเหตุการณ์รุนแรงในช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ และคู่ครองของท่านบางครั้งอาจจะสร้างความเสียหายในเรื่องของคดีความ การไปค้ำประกันต่างๆ หรือว่าการให้คนอื่นหยิบยืมการเงิน คาดว่าจุดนี้อาจจะไม่ได้คืน หรือส่งผลในเรื่องของคดีความตามมาในภายหลังได้ ก็ต้องบอกกันแบบนี้ว่าเป็นจุดที่ต้องระมัดระวัง ส่วนเรื่องดีก็ยังมีอยู่นะคะ เพราะว่าเจ้าบ้านภพวินาศมาอยู่ในภพศาสตร์ชะ บางครั้งรู้ตัวอยู่ว่าต้องปฏิบัติอย่างไรนะคะ บางครั้งรู้อยู่ว่าเหตุการณ์นั้นที่เกิดเกิดขึ้นเพราะสิ่งใด และเจ้าชะตาจะทำยังไงให้ผ่านเรื่องราวนี้ไปได้ แต่ไม่สามารถเอาชนะอารมณ์ของตัวเองได้ จุดนี้ต้องกลับไปพิจารณาตัวท่านเองด้วยนะคะ ว่าท่านจะบริหารจัดการอย่างไร ในขณะที่ดาวประจำตัวตนอยู่ในจุดที่อ่อนกำลังค่ะ และสำหรับคนโสดนะคะ รอบระยะเวลานี้ระวังตกเป็นมือที่สาม ระวังรักซ้อน ระวังทุกข์ใจกับความรัก และระวังเรื่องของคดีความกับเพศตรงข้ามด้วย เพราะว่าเกณฑ์ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนนี้ทั้งเดือนนะคะ บ่งบอกว่าท่านควรหันมาโฟกัสที่ตัวเองที่สภาพจิตใจ ดูจากดวงดาวแล้วต้องบอกแค่ว่ารักตัวเองให้เป็นก่อนนะคะ แล้วค่อยเผื่อใจไปรักคนอื่น ทำความเข้าใจตัวเองก่อน แล้วท่านจะเผื่อความรักเผื่อความเข้าใจไปถึงคนอื่นได้นั่นเองค่ะ ขอบคุณกันด้วยสำหรับการติดตามรับฟังรับชมคลิปนี้นะคะ และใครอยากอัปเดตดวงชะตาล่วงหน้าอย่างน้อย สาม เดือน กดเข้าหน้าช่องลิงก์สมัครสมาชิกนะคะ เพียงเดือนละ สองร้อย บาทเท่านั้น ท่านจะได้อัปเดตในการวางแผนดวงชะตาก่อนใครคุ้มค่าแน่นอนค่ะ และท่านใดสนใจผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่างแบบมีค่าใช้จ่าย สนใจเรียนรู้โหราศาสตร์ไทย เพื่อไว้เช็คดวงชะตาของตัวเอง และเริ่มต้นเป็นนักพยากรณ์ไม่มีวันหมดอายุนะคะ เพราะว่ายังคงอยู่ในกลุ่มแล้วก็พูดคุยกันได้ตลอด และมีการสอนปรับพื้นฐานกันส่วนตัวค่ะ ขอบคุณทุกท่านกันด้วยนะคะ และใครสนใจที่จะร่วมทำบุญปันน้ำใจน้องหมาน้องแมวจร ร่วมบริจาคมาได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านกันด้วย ขอให้เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ต้องมีสติมากๆสำหรับชาวพลังธาตุไฟนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษขอให้ท่านตั้งต้นการเปลี่ยนแปลงในช่วงเดือนพฤษภาคมแบบมีสติ แล้วก็เพิ่มพลังด้านบวกให้กับตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ